นี่อีกมุมหนึ่ง
น้ำชอบเปิดน้ำด้วย
นี่ฮะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งคือเวลาเราเดินในพื้นที่ตรงนี้
เขาสูบน้ำมันต้องตักดินออกเพราะว่า
เวลา นึกออกใช่ไหมสถานการณ์เวลาเราไปถ่ายรูปเนี่ยมันจะมีจุดเช็คอิน1 2 3แต่ที่นี่เนี่ยมันวงเดินวนกัน
ตักดินมันลง
ถ่ายกันแบบ
ไอ้ขอบน้ำมัน
มีมุมเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
บอกคุณชาติแล้วอ่ะคุณชาติ
มันอยู่ที่เลย
ชี้เลย คันดินอ่ะ
ตั้งแต่ต้องทำให้มันสูงขึ้นมานิดนึงแล้วเอาหญ้าปิดตรงนี้
สู้น้ำไม่ไหว
มันไหลลงดินมันจะไหลลงคลองชาติหมด
ต้องรีบทำจะพายุ
หมายถึง
เนี่ยตั้งแต่นั่นเลย คลองมาเนี่ย
ครับ
มันเพราะว่ามัน
ขอบมันสูงไม่พอ
อ๋อหมายถึงว่าขอบ
ขอบมันสูงไม่พอ
ครับ
พ
มีดินไหลลงสระ
อกดินอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ย
เพราะการเป็นคัน
เหมือนอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ย
คูเอาไว้ ครับ
จะเอาหินมันจะได้เหมือนธรรมชาตินะ
ก็สวยนะพี่
ปูนเตาปูนแล้วเอาหินแปะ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 ตรงนี้ หินน้ำอ่ะถ้ามีเยอะ
ครับ อันนี้เดี๋ยวรอย่ามาวันพรุ่งนี้ก่อนครับปูเสร็จก็จะ
ไม่มันต้องล้างหินไง
ครับผม
แมวก็เอาซื้อเข้ามาเสริม
ครับ
ลุงมั่นของหัวมังกร
อะไร
แจ็คกี้
เอางั้นเลยอ่ะ
ครับไอเนี่ยไอโซนเนี้ยใกล้ใกล้บันไดใกล้ใกล้สะพานเนี่ย
ไม่ให้ขึ้นไปอยู่กับอาจารย์ก็ได้
เหรอครับ
เอาไหม
ให้อยู่ติดอาจารย์
อ่ะงั้นเดี๋ยว
เออ ให้อยู่ติดกับอาจารย์เลยอาจารย์จะได้จูง
จองมาแล้ว
ดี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 
โทรไปคุยเรื่องพระก็คุยไปไอ้ลุงมั่น
เอาองค์ไหนลุงแม่เอาองค์ไหน
เดี๋ยวลุงมั่นบอกว่าเดี๋ยวจะมาดู
อ๋อเดี๋ยวลุงแม่จะมาดูเอง
บอกว่ามาได้ไหมบอกมาได้
เพราะว่าตอนนั้นหัวมังกรขาอันนี้มีคนลงแล้วนี่
ไม่ใช่ช่างอีกอ่ะ
ริมบันไดอ่ะ
พี่นี่ครับพี่นิด
เอาของหมาไปก็ได้
ไม่ใช่ผมมีครับตอนนั้นมี3ตอนนั้นได้เยอะอยู่นะถ้าเรียงดีๆ
จริงๆตรงขอบสะพานอาจารย์ไม่ได้เลย
ก็เดินดูบรรยากาศอาจารย์ทำงานตรวจงานไปนะฮะ คลิปเหล่านี้เนี่ย เวลาผมเดินตามอาจารย์เนี่ย มักจะมีเกร็ดความรู้แบบคาดไม่ถึง ใครที่ได้เข้ามาดูก็ถือว่าเป็นวาสนาบางครั้งมันอาจจะเป็นข้อความที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้
กี่คนนะ สอง
หลายต่อหลายครั้งนะลูกศิษย์ที่มานั่งเรียนกับอาจารย์
เรียกเขามารับ
ในห้องเรียนน่ะ ก็จะได้รับเกร็ดความรู้พวกนี้ไป บางคนนั่งเรียนมาตั้งนานแต่ไม่เจอบางคนแค่เดินเข้ามาอาจารย์ก็พูดถึงเรื่องที่อยากรู้อยู่ในใจพอดี นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งฮะที่ทำให้ เราสามารถเอาวิชาไปใช้ได้
คุณชาต้องบอกให้เขาไอ้แบบนี้ออกไปอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์
อ๋อ พี่น้อยพี่น้อยครับ กระถางใช่ไหมครับเพราะกระถางอย่างนี้ไม่เอามาไว้อย่างนี้นะพี่กระถางต้นไม้อะไรเกลือพุ่มสีอะไรเงี้ยครับไม่ควรเอาไว้อย่างนี้
กระถาง เก็บ
เก็บให้หมด
ครับ เวลามาถ่าย
แต่เนื่องจากพื้นที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยตรงใต้ต้นไม้ก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับแต่ดีโอเค
ได้ อันนั้นก็ว่าบอกตั้งแต่แรกตอนที่เราเริ่มปรับพื้นที่ไง
ครับเดี๋ยวมีคน
ว่าเนี่ยในระหว่างต้นไม้ได้หมดเลย
โอเค
เพราะว่า มันเป็นขอบเขตของพลังท่วมท้นอ่ะ
อืม
อาจารย์พูดถึงแซกีนะฮะ
เดี๋ยวจะมีมันทำพร้อมเมย์วันที่13เพราะว่ามี
อนุญาต
คนตกค้างอยู่
ใครที่คิดว่าตัวเอง จะตามให้ทันขบวน รีบ แจ้งมา
เรื่องมาทั้งโอ้
ถามโอก็ได้หรือมีเบอร์ทีมงานนะพี่รอนก็ได้นะฮะ
อืมอืม อืม เพราะเห็น
13 กันยานะฮะสำหรับแซกีปีกจักจั่น
อ่า
จบแล้วจบเลย
ฮะ
เห็นหลายคนไปโพสต์ถามในเม้นต์อาจารย์ว่ามีไหม
มาถามอาจารย์
รอบนี้เนี่ยจะรอบที่แล้วอาจารย์ทำไปแล้ว
ได้
รอบนี้จะทำพร้อมกับคุณหมอ
คุณหมอ
นี่ไงผ่าตัดเพิ่งมาเนี่ย
เมย์
ทำขอบสูง
อ่าฮะ
จริงๆควรจะต้องทำขอบสูงเองเกือบศอก
ที่
โอ้วันนี้อาจารย์เดินเยอะนะฮะ
อืม
แน่ ตรงนั้นจริงๆแล้วเราเดินลงไปข้ามได้ไหมอาจารย์
ได้ก็เดินเอา
หมายถึงว่าเดินก็ถอดรองเท้าแล้วก็เดินข้ามเอาเลยนะฮะ
ใช่ก็ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นไง
โอ้อาจารย์พาดูนิดหนึ่งฮะ
คุณชาติเรื่องใบอนุญาตว่าไง
ครับอาจารย์ครับ
ใบอนุญาต
ใบอนุญาตยังขอไม่ได้ครับเพราะว่าต้องโอนที่แปลงนี้ก่อนครับเราต้องเอาใบอนุญาตไปขอได้ครับ
โอเค นี่ฮะ นี่เขาก็มีการปรับปรุงบริเวณลำน้ำตรงนี้นะฮะ มีการนำเอาหินมาเรียงกั้นให้มันดู เป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น ส่วนที่เราเห็นตรงนี้เราสามารถเดินข้ามไปได้เลยนะฮะ ตรงนี้เราก็ยังถือว่าเป็นปีกจักจั่นด้วยใช่ไหมอาจารย์ที่เรากำลังยืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม อืม
อ๋อ นี่ฮะคุณผู้ชม นี่ตรงนี้เนี่ยเราเดินได้หมดเลยนะ เนี่ยฮะแต่ว่า
โอ้ลูกปลาเพียบเลย
ให้ระวังระวังกันนิดนึง
ดูดิ กองคลื่น
อ๋อที่ เป็นความหมายเหรอคุณแม่
ฮะ
กอง
แปลว่าอะไรฮะอาจารย์
นะ
แปลว่า
ความสดชื่นพลัง
ฮะ
ทีนี้เผื่อนะเผื่อไว้ก่อนนะอาจารย์ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็ยังอยู่ในขอบเขตของปีกจักจั่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ดิก็นี่ไงไม่ถึง50 เมตรเลย
จากลำน้ำนี่มาใช่ไหมครับ
ก็จากลำน้ำไปไง50 ถึง 100อ่ะ
พ่อผมได้ โอเคครับ งั้นได้ตั้งแต่ทางลงนี่ก็ได้นะ
ก็ได้หมด ก็ ทำแล้วอ่ะ
ครับครับ
ตัดขากางเกงไปข้างหนึ่งแล้วอ่ะแล้วจะให้ใส่สั้นข้างยาวข้างเหรอ
นี้ใช่ไหม
อะ อนุญาตไปแล้วก็ยังเหลือขาอยู่อีกข้างอ่ะ
ถนนเหรอ
จะทำหรือเปล่า
ถ้ามี
เพราะว่ามันมีวันพิธีมันก็ต้องเลือกวันไง
อ่า
ไม่ฟังแล้วเข้าใจป่ะ
เข้าใจแล้วครับเข้าใจ
ขากางเกงเนี้ยเฮ้ยขออาจารย์ตัดขากางเกงไปข้างแล้วตกลงเวลาเนี้ยอาจารย์ก็เดินข้าง สั้นข้างยาวข้าง
พื้นที่ตรงนี้ก็ถ้ามี
เนี่ยก็บริเวณโซนตรงนี้คือปีกจักจั่นทั้งหมด
ใช่ใช่
นะฮะความหมายอย่างที่อาจารย์เคยอธิบายไปไปย้อนดูกันก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่
100 เมตร
มี กำลัง มี
เนี่ยความตั้งใจนะ
ความตั้งใจอาจารย์ย้ำเลยนะฮะคือสมมุติว่า คุณเดินเข้ามาแล้วมันเต็มแล้ว ถ้าคุณมีความตั้งใจอาจารย์บอกยกให้เลยนะ
คราวที่แล้วที่ขายหวย
อืม
ที่มีหนวดทั้งหมด
อืม
ว่างวดเดียวนี่ได้ล้านหนึ่ง
ขายหวย เงินล้านไม่ใช่เรื่องยากฮะนี่
มาอยู่นี่ยังได้เป็นล้านเลย
เงินล้านไม่ใช่เรื่องยาก นอนหลับไป ตื่นขึ้นมาผมก็ได้แล้ว
ได้ตังค์แล้ว
300,000 500,000
แต่ว่าเวลาเผลอนะ
เฮ้ย
อย่าลืมเผลอนะ
เอางี้ได้แล้วใช่ไหม
ได้
จ่ายค่าเช่าด้วย
ได้เลยฮะ เนี่ยตั้งใจเอาไว้แล้ว เห็นเขาบอก
วันนี้มันลงแล้วนี่
ลงแล้วขายไปแล้วขายไปแล้ว คือต้องบอกว่าอยู่ที่นี่เนี่ยมันทำให้เราตัดสินใจได้เร็ว ได้ถูกต้องไม่ใช่ได้เร็ว จังหวะไหนซื้อก็ตัดสินใจซื้อแล้วก็ขายได้ทันที
ใช่
เอาละฮะนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราเดินตามอาจารย์ตรวจงานเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคุณหมอทำอะไรฮะ นึกว่าใช้วิชาอาจารย์ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แล้วใช้ได้ไหมวิชาอาจารย์
ก็หยุดแล้วนี่ฮะ
หมอทำไม่ได้หรอกค่ะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เนี่ยถ้าใครดูอยู่นะฮะคลิปแรกนะฮะไม่ใช่คลิปแรกคลิปนี้ด้วยฝนยังโปรยๆอยู่เลยและดูท่าทางจะไม่เบาด้วย
นี่อากาศดีมาก
นี่หยุดไปแล้วฮะ
เย็นเย็น
หยุดไปแล้วฮะ
อยากไปดูตรงกลาง
เอาละเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าครับ
ค่ะ